สวัสดีครับเพื่อนๆมามากันต่อเลยนะครับผมนะคะคลิปนี้นะครับผมใครที่อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้นะฮะผมขอแนะนำว่าอย่าดูนะครับผมผมขอเตือนเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆมิชชั่นนี้ใครที่อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้อย่าดูเพราะว่าเป็นฉากที่ความรุนแรงที่แบบขั้นแบบสุดสุดๆละ This man Makarov is fighting his own war and he has no rules, no boundaries, he doesn't flinch at torture, นะคะ, human trafficking or genocide. He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals. He trades blood for นะคะ. money. He's your new best friend. You don't want to know what it's cost already to put you next to him. It will cost you a piece of yourself. ฉากนี้มีความรุนแรงขั้นอันตรายสูงสุดจะพูดเอร์ไปหรือเปล่านะแต่มันก็รุนแรงมากๆถอ,อนไว้ก็จิตใจแต่ผมจะดำเนินให้มันตัวเกมมันสมบูรณ์สมิบอ

แต่ว่าเราปลอมตัวเป็นสายลับแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มของมาร์คอลอฟโอเคผมจะไม่ยิงคนที่ยกมือนะผมโอเค

ไปต้องทำเสียงดูด้านนอนเราอยู่ในกลุ่มผู้ก่อการร้ายปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปดีเลย์หมดครับ All right on time. Check your ammo. I've waited a long time for this. Haven't we all? Bye. Way. let's go. This go. why Group B4, follow the second terminal. Terrorists can through the tunnel. ใส่รถระเบิดต้องอัดมันด้วยแบบนี้ลวถระเบิดเรียบร้อย ไม่ได้ยิงเลยเนะ <laughs> ยี่ยยิงแต่ก็สุมหัวระเบิดโอเคยืนก่อน นู้ช่วยลิชส,ส์กิ <c oughs> น้ันรกคืไมเลยตามแผนที่คุณวางไว้มันรู้อยู่แล้วเย่หละไม่เสร็จมันจะส่งไปมันคิดว่าเราจะไม่รู้อ มาครรอบมันรู้ฮะว่าเราเป็นสายลับมันรู้ตั้งแต่แรกแล้ว